แม่ แม่มันหลีเจ้า แม่ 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 มันว่าเจ้าบ่เห็นแม่
ไล่ได้เด้เดี๋ยวนี้ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ว่าหั่นน่ะ เอาอีหลี เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง แต่ว่ากูก็สิพยายามไปกินอาหารล่อเขาอยู่หั่นล่ะ
ใจหาย
แต่เขาเข้าไปใกล้มันสิสวบเขา
เออ
มึงน่ะหนักหนาเด้เดี๋ยวนี้
ยายเห็นมึงอยู่
โอ้ บักนี่
มันทำท่าเปิดไฟได้แม่
มึงบ่ต้องทำตาลอกแลกลอกแลก
ยายเห็นมึงอยู่
เห็นตามันบ่น่ะ
ยายเห็นมึงอยู่
มันก็ไล่คือกัน
สำนึกผิดอยู่
โอ้ บักอันนี้
ซ่อยกูแหน่แบง
บัดนี้กินอีหยังกูก็สิไปกินต่อหน้าเขานั่นล่ะ
แบงซ่อยกูดู
ไปกินต่อหน้าเขาให้เขาหวงอะนะ กูสิได้กัดเขาจังซี่นะ
ซ่อยกูแหน่แบง
ประมาณจังซี่ล่ะ
จ่มได้จ่มดี
เก่งแท้เพิ่นแสดงแท้เด้
จ่มแต่เช้าจนแลง ทันได้เซาจ่ม
โพดแล้ว
แม่เห็นหน้าเราตอนนี้
มึงน่ะ ตีมึงนะ เบิ่งตามันน่ะ มึงรู้บ่ด่านี่
รู้อยู่ ก็เลยบ่กล้าติงไง ผู้ฟังดีๆ นะ
ว้าย มึงก็เก่งคือกัน เจ้า มึงได้ยินบ่ยายเว้า
ยายถือหยังมาน่ะ ยายถือหยัง ยายถือขวานมานำเจ้า ถือตีแท้
ๆ ก้อนหินนี่นี่ มึงย่านบ่ มันบ่กล้าโงกหัว มันเอาแต่ตา
ไม่เลี้ยว
แบ่งเฮ็ดจังซั่น แบ่งเฮ็ดจังซั่น
แม่ไม่เลี้ยว
มา กลัวไหม
เฮ็ดจังซั่น แบ่ง มึงก็เฮ็ดจังซั่น
กลัวไหม ฮะ
กลัวแล้วเนาะ ก็จังบ่ออกไปก็ย้อนกลัวนี่แหละ
ขอมือก่อน
ไปตีมันนะ อย่าตีสวยเด้อ สวยบ่ได้ผิด อย่าตีไม้เรียวมันสิไม่ละย่าน โอ๊ย
สวยน่ารัก
โอ้ ว่ามันสิฟาดข่อย
ขอมือ ขอโทษ
ย่าน
ขอโทษ
ขอโทษอีหยังนี่
ขอโทษก่อน
แม่หลังเขา
ฮะ
แม่อีสวยมันย่านว่าไง มันหมบกูสู้ลงเลยว่าไงยาย
มึงนี่เนาะ หาเรื่องมาให้เนาะ เฮ็ดผิดยายก็เลยสิฟาดกูนำบัดนี้
บ่ ยายบ่ได้ฟาด
ยายสวยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแต่ยายเด้อ
จริงกะดอก
ด่าก็ด่าผู้เดียวเด้อ
มา ขอโทษ
บ่ ข้อยย้าน
ขอโทษ
ขอโทษจังได๋ คือเว้าเสียงแข็งแท้
เอา ขอโทษหน่อย ขอโทษหน่อย
เออ เว้าเสียงอ่อนๆ คืออยู่
เอามือขึ้นบ่ได้
เอามือขึ้นบ่ได้ มือมันคาเก้าอี้อยู่
มา ขอโทษเลย
ยายฮ้ายคักเว้ย
ขอโทษ ขอโทษก่อน เก่งบ่ ขอโทษบ่
นั่นเห็นบ่ ให้ขอโทษก็ถือไม้เรียวเนาะ
ขอโทษ
มันฮ้าย
ทำตา ทำตา
ออกมาหาพ่อเร็ว ออกมาหาพ่อ ไม่มียายไม่ทำมา ออกมานี่ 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 ยายไม่ทำ ออกมา จะย่านอ่ะ ย่านคือไหนเจ้า ออกมาหาพ่อ มา ออกมานี่เร็ว ออกมานี่มาหาพ่อ ออกมาหาพ่อ ออกมาหาพ่อ ออกมาหาพ่อเร็วๆ เออ ออกมานี่ ออกมานี่ เออ ปลอดภัย ปลอดภัย ออกไปเลยไป บอกยาย ออกไปเลยว่า
มา ขอโทษก่อน ขอโทษ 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 ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษ มึงนี่ มึงนี่
ไป บัดนี้ขอโทษแล้ว แบงค์ซอยกูแหน่แบงค์
เก่งแท้เดี๋ยวนี้
บ่ไปจักเทื่อเว้ย
มึงคือเก่ง มึงเก่งแท้ มึงคือเก่งแท้เดี๋ยวนี้
ไปเร็วๆ ขอโทษก็ขอโทษแล้วไป